เอาละครับน้องๆอยู่พี่บิ๊กกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่ภายในเกม Driving Empire กันอีกแล้วและคันด้านหลังเราครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว Bentley ปี สองพันสาม กันนั่นเองครับทุกคนโดยที่คันนี้นะครับน้องๆเป็นรถ limited กันนั่นเองครับทุกคนและมีราคามากถึง สิบ ล้านดอลลาร์กันนั่นเองเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าครับน้องๆว่ารถเตี้ยๆในรูปแบบนี้เนี่ยมันจะแรงมากขนาดไหนเดี๋ยวกันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับโดยที่ตอนนี้นะครับน้องๆมันจะทำการ off sale ในอีกประมาณ สิบสาม วันกันนั่นเองครับทุกคนคือแบบเยอะมากทุกคนให้ตายเลยครับน้องๆมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูสเปคของมันสักหน่อยนึงกันดีกว่าครับน้องๆว่าสเปคมันเนี่ยจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนและตอนนี้เนี่ยมันทำการ exit ออกไปแล้วเท่าไหร่กันนั่นเองครับทุกคนอุ้ย exit ออกไปมากกว่า สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆแล้วก็มีราคาเนี่ยมากถึง สิบ ล้านดอลลาร์กันนั่นเองคือแบบมันเตี้ยมากเลยนะเว้ยทุกคนให้ตายเถอะโดยที่คันนี้ครับทุกคนมีความเร็วมากถึง สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับน้องๆและการควบคุมเนี่ยมากถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ braking เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์กันนั่นเองครับทุกคนนี่เปิดประตูได้นะทุกคนโอ้โหด้านในนี่มาเป็นรถสนามแข่งแบบตึงๆเลยครับน้องๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูดีกว่า ว้าวไม่แย่นะทุกคนเพราะฉะนั้นครับน้องๆเราทำการ customize กันเลยดีกว่าครับทุกคนดูสิทุกคนว่าถ้าเกิดเราจะทำการ customize รถคันนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเสียเงินเท่าไหร่กันนั่นเองครับทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่บิ๊กมีเงินอยู่ประมาณ หกจุดแปด ล้านดอลลาร์กันนั่นเองครับทุกคนมันพอใช่ไหมวะทุกคน <laughs> engine ครับทุกคนโอเคใส่เครื่องสนามไปเลยทุกคนแล้วก็อัปเกรดแบบตึงๆไปโอ้โหเหลือห้าล้านสามทุกคน <laughs> No way ทุกคนเทอร์โบครับน้องๆมันให้เป็นเจ้าตัว twin turbo มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่ทำการอัปเกรดอย่างเดียวเท่านั้นครับทุกคนแล้วก็เบรกครับน้องๆใช้เบรกสนามไปเลยทุกคนนี่ แล้วก็ตัวยางยางเดี๋ยวก่อนละกันครับน้องๆเอาตัวการขับเคลื่อนละกันทุกคนเราจะทำการเลือกเป็นเจ้าตัว เอ ดับเบิลยู ดี ไปละกันนะครับน้องๆว่าตัวแรกเนี่ยมันเป็นเจ้าตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี มาโชว์ครับทุกคนโอ้โหมันต้องโหลดต่ำอีกใช่ไหมครับน้องๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนดูเรื่องของความสูงแล้วก็ลิงก์แล้วก็โหลดต่ำลงไปอีก โคตรเตี้ยผมบอกให้ทุกคนแล้วก็ไนตัสครับทุกคนเราใช้เจ้าตัวพรีเมียมไนตัสเลยทุกคนแล้วก็ทำการอัปเกรดแบบตึงๆไปเอาไว้ทุกคนเหลือเงินอยู่ประมาณ สองจุดสอง ล้านพี่คิดว่ายางน่าจะได้อยู่นะทุกคนใช้ตัวท็อปสุดเลยทุกคนแล้วก็ทำการอัปเกรดแบบตึงๆเพียงแค่นี้นะครับน้องๆเราก็ทำการอัปเกรดเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากรอบแรกเนี่ยเรามีเงินอยู่ประมาณ หกจุดแปด ล้านดอลลาร์นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราเหลือเงินแค่ หนึ่งจุดสาม ล้านดอลลาร์เท่านั้นเท่ากับว่ามันกินเงินเราไปประมาณ ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ได้ ความเร็วที่เราได้กลับมาครับทุกคนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงการควบคุมเนี่ยเพิ่มเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องแล้วก็ braking เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ nitro เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนั่นเองครับทุกคนเรื่องของสีนะครับน้องๆเป็นสี โอ จี ไปเลยทุกคนแต่ว่าสีริมครับน้องๆผมขอเปลี่ยนได้ไหมสีขาวไปแล้วกันทุกคนง่ายๆ easy easy โอ้โห มีธงชาติอเมริกันด้วยครับน้องชายเพราะฉะนั้นครับทุกคนทำการ back ออกมาครับน้องๆแล้วก็ back ออกมาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูรถตัวจริงนะครับน้องๆตอนที่ spawn ออกมากันดีกว่าว้า <laughs> ออกมาแล้วครับน้องๆโอ้โหเฮ้ยมีคนแข่งกันพอดีเลยทุกคนแข่งสนามอะไรไฮเวย์ว่ะทุกคนผมขอว่าให้ผมเนี่ยสามารถไปทันนะครับน้องๆไปทันปะทุกคนอุ้ยไปทัน <laughs> ดูกันดีกว่าทุกคนว่าเราเนี่ยจะสู้เจ้าตัวเอ่ออันนี้คืออะไรอ่ะเล็กซัสปะทุกคนไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่ามีเจ้าตัวแมคลาเรนแล้วก็มีเจ้าตัวอ u ดี้ด้วยนะครับน้องๆไหนดูซิทุกคนว่ารถโหลดเตี้ยเราในรูปแบบนี้นะครับน้องๆเราจะชนะกันหรือเปล่าอันนี้มันคืออะไรอ่ะกัมเบิร์ดปะทุกคนถ้าเกิดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับน้องๆคือแบบว่าช่วงนี้เนี่ยพี่วิกไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยนั่นเองครับน้องๆโอ้โหเสียงกระหึ่มแท้ว่ะน้องชายโอ้โหสามแล้วทุกคนสองครับน้องๆหนึ่งครับทุกคนแล้วก็ออกตัวไปแล้วครับน้องๆโอ้โหเฮ้ยออกตัวดีอยู่นะทุกคนแต่ว่าความเร็วพี่คิดว่ามันก็ยังเบเบอยู่นะครับทุกคนแต่เกิดเอาไปแข่งพวกสนามแบบ circuit อะไรประมาณนี้น่ะพี่คิดว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แบบมากๆเลยทุกคนความเร็วไม่ค่อยได้เลยว่ะทุกคนพี่นึกว่ามันจะพุ่งสักประมาณห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆแต่ว่าคันนี้เนี่ยวิ่งอยู่แค่ประมาณสี่ร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เบแบบมากๆเลยนั่นเองครับทุกคนเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยขอ boost อีกรอบหนึ่งสามสองหนึ่ง boost อีกรอบครับน้องชายแล้วก็เข้าเส้นชัยไปทุกคนโดยที่เรานะครับน้องๆใช้เวลามากถึง สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง วินาทีกันนั่นเองครับทุกคน top speed เนี่ยอยู่ประมาณสี่ร้อยหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ในตัว off time เนี่ยอยู่ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่ง วินาทีกันนั่นเองครับทุกคนถามจริงทุกคนคือแบบรถราคาสิบล้านดอลลาร์เลยนะเว้ยทุกคนแต่ว่าทำไมมันดูหน่อมแนมในรูปแบบนี้ครับน้องๆเราไปสนามของเรากันดีกว่าทุกคนนั่นคือสนาม circuit กันนั่นเองครับน้องๆว่าสนาม circuit เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์นะครับน้องๆสำหรับตัว Speed เอ็กแบบมากๆเลยเพราะฉะนั้นครับน้องๆพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง และตอนนี้ครับน้องๆเราลงสนามแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนคันด้านข้างเรานี่คุ้นๆนะครับน้องชายแต่ว่าพี่เนี่ยจำชื่อมันไม่ได้กันนั่นเองครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าเราเนี่ยจะสู้มันได้หรือเปล่าด้านหลังนี่โอ้โหสวยเหมือนโลตัสมากๆเลยทุกคนออกตัวไปแล้วครับน้องๆโดยที่การแข่งในรอบนี้นะครับน้องๆนี่เรามีบอทว่ะทุกคนปกติของมันอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าโอ้โห map ไม่ค่อยจะโหลดสักเท่าไหร่เลยครับน้องๆแล้วก็ดูเหมือนว่าการเลี้ยวจะดูแบบนุบๆยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคน เฮ้ยแต่ว่าเรื่องเบรกมันดีนะทุกคนนะแต่ว่าการเลี้ยวดูเหมือนกับว่าจะใช้พื้นที่ในการเลี้ยวแบบเยอะมากๆเลยทุกคนโอ้โหให้ตายเลยครับน้องๆล้อมันเลี้ยวได้แค่นี้เหรอวะทุกคนเราก็นึกว่าล้อมันเนี่ยจะเลี้ยวได้มากกว่านี้นะครับน้องๆแต่ว่าอันนี้ดูแบบนุบแบบมากๆเลยทุกคนโอเคเบรกก่อนทุกคนแล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายแล้วก็ทำการเลี้ยวขวาไปโอ้โหบอดไปไหนแล้ววะน่าทุกคนก็อย่างว่านะมันครับน้องๆว่ารถคันนี้เนี่ยมันตั้งแต่ปี สองพันสาม กันนั่นเองครับทุกคนคือแบบมันแก่มากเลยนะเว้ยทุกคนแก่และไล่กับพี่วิกเลยด้วยซ้ำนะครับทุกคนคือแบบว่ามันเกิดหลังพี่วิกไม่กี่ปีกันนั่นเองครับน้องๆบูต่อเลยทุกคนโอ้ยด้านหน้ามันอะไรวะน่ะทุกคนนั่นมันคือบอทของเราหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสนามของคนอื่นหรือเปล่าพี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับน้องๆแต่ว่าโอ้โห เลี้ยววงกว้างมากทุกคน ถ้าเกิดแก้เรื่องการเลี้ยววงกว้างได้นะครับน้องๆแล้วก็แก้เรื่องของความเร็วได้นะพี่คิดว่าคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยคนกับราคา สิบ ล้านดอลลาร์กันได้เองทุกคน แต่ว่าตัวเนี้ยมันแบบ สิบ ล้านดอลลาร์แต่ว่ามันไม่ค่อยจะได้ขนาดนั้นน่ะทุกคนคือแบบมันดูรู้สึกเสียดายตังค์มากๆเลยทุกคนแล้วเราเนี่ยไม่สามารถขายรถ limited ได้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้นะครับน้องๆมี สอง สิ่งหลักๆ ที่เราเนี่ยไม่สามารถขายได้เลยนั่นคือบ้านแล้วก็รถ limited กันนั่นเองครับทุกคนแต่เกิดเป็นรถนะครับน้องๆที่เราเนี่ยรับรับมานะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่เราเนี่ยทำการซื้อมาเนี่ยเราสามารถขายได้แบบปกติทั่วไปเลยนั่นเองครับทุกคนโคตรแย่ทุกคนแล้วดูเหมือนกับว่ารถมันจะเอียงเอียงไงก็ไม่รู้ทุกคนความสมดุลอยู่ตรงไหนวะ หรือว่าผมหรือคิดไปเองไม่รู้เหมือนกันครับน้องๆแต่เกิดใครที่ลอง test แล้วเนี่ยลองมาทำการขับแล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับน้องๆว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันนั่นเองครับทุกคน step เดิมนะครับน้องๆสำหรับการแข่งสนาม circuit ถ้าเกิดอยากเลี้ยวซ้ายเนี่ยคนอยู่ทางขวาและเกิดอยากเลี้ยวขวาเนี่ยคนอยู่ทางซ้ายกันนั่นเองครับทุกคนเนี่ยมันต้องชิดขวาแบบนี้แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายเออจากเลี้ยวขวาก็ชิดซ้ายหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆนี่แล้วก็ค่อยๆเบรกไปเอ้ยมีคน add friend มาว่ะทุกคนทำการกดรับไปทุกคน เพื่อนไม่เต็มเราก็รับได้นะครับน้องๆเลยเกิดใครที่แบบว่า add มาตอนพี่วิกกำลังทำคลิปอยู่เนี่ยพี่เราโคตรชอบเลยทุกคนเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าเกม Roblox ทุกวันกันนั่นเองครับน้องๆเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะโอ้โหสองนาทีสิบเก้าแล้วว่ะทุกคนเอาจริงราคา สิบ ล้านดอลลาร์มันน่าจะมีรถที่ฟาร์มเงินได้ดีมากกว่านี้นะครับน้องๆแต่เกิดใครที่ซื้อเป็นแบบคอลเลกชันอะไรประมาณนี้เก็บไว้เป็น rare ๆเพื่อบัญชีของเราอะไรประมาณนี้เนี่ยพี่คิดว่าไม่มีปัญหาเลยครับทุกคนแต่ก็สำหรับพี่วิกเนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะมีปัญหาแล้วแหละทุกคนเพราะสิบล้านดอลลาร์เราเนี่ยมันหายวับไปกับตาเลย ถ้าเกิดรวมๆเบ็ดเสร็จแล้วก็เท่าไหร่นะทุกคนประมาณ สิบห้าจุดห้า ล้านได้นะครับน้องๆว่ารวมของแต่งแล้วด้วยนะครับทุกคนที่เราเนี่ยจะต้องเสียในการแต่งในครั้งนี้กันนั่นเองครับทุกคนถามจริงทุกคนลดราคา สิบห้าจุดห้า ล้านนะครับน้องๆแต่ว่าได้ออกมาในรูปแบบนี้กันนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เข้าเส้นชัยไปโอ้โห บอร์ดเรานี่เข้าแบบเร็วโคตรเลยทุกคนโดยที่เราครับน้องๆใช้เวลาไปมากถึงสองนาที ห้าสิบแปดจุดสี่ วินาทีกันนั่นเองครับทุกคน top speed เนี่ยอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่า top สุดเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ในตัว of time ครับทุกคนอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทียี่สิบเก้า วินาทีกันนั่นเองครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าทุกคนว่าโมเดลมันเนี่ยจะสวยงามมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองครับทุกคนไหนนะเอาสักที่หนึ่งละกันทุกคนเน่ๆตรงนี้เลยทุกคนเราทำการ spawn บ้านสักหน่อยนึงเอาเป็นบ้านนี้ละกันครับน้องๆเพราะเราเนี่ยจะได้ดูแบบง่ายๆกันนั่นเองครับทุกคนมาดูกันดีกว่าทุกคนว่าโมเดลด้านในเนี่ยมันจะสวยมากขนาดไหนกันนั่นเองครับน้องๆอ่าอันนี้เราทำการ remove ก่อนเลยทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เสกออกมาแล้วก็จะได้ดูได้แบบตึงๆกันนั่นเองครับทุกคนนี่ดูด้านในดิทุกคนมันเป็นรถแข่งในรูปแบบนี้เลยนะครับน้องๆคือแบบว่ามันเป็นรถ custom เลยแหละทุกคนให้ตายเถอะแล้วก็เบาะเหมือนกับว่าจะมีแค่เบาะเดียวนะครับน้องๆแต่ว่าเราเปิดประตูได้นะทุกคนด้านนี้ก็เปิดประตูได้เหมือนกันครับน้องๆโอ้ยโคตรดีเลยทุกคนแล้วก็มีปุ่มอะไรให้เราเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน ด้านนอกถามว่าโอเคไหมโดยรวมแล้วพี่คิดว่ามันก็โอเคนะทุกคนคือแบบโมเดลมันสวยนะเว้ยทุกคนมันเหมาะสำหรับเป็นรถแข่งแบบตึงๆเลยนั่นเองครับทุกคนโอ้ยมุมนี้โคตรสวยอะผมบอกให้ทุกคนทำการ touch screen ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับน้องๆด้านหลังนะทุกคนด้านหลังถือว่าโหลดเตี้ยแบบสวยงามมากเลยทุกคนไม่รู้เหมือนกันทุกคนว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นขนาดกี่ซีซีกันนั่นเองทุกคนและเครื่องยนต์ V อะไรพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับน้องๆด้านข้างล้อแม็กสวยครับน้องๆลวดลายสวยด้านหน้าทุกคนด้านหน้าก็สวยนะ ทุกคนมองจากมุมนี้แล้วคือแบบว่าโคตรใช่เลยทุกคนคือแบบว่าโคตรเตี้ยผมบอกให้ทุกคน ใครที่ชอบรถเตี้ยๆในรูปแบบนี้แล้วก็เป็นรถ rare rare limited นะครับน้องๆพี่คิดว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับน้องๆมากๆเลยครับทุกคนแล้วเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปรีวิวของเราภายในวันนี้ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปกันนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่วิกด้วยบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am and the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here I see rappers lying, dark roads, high.